เจอแล้วครับเพื่อนๆเจออะไรเอ่ย บอกแล้วว่าไม่รอดครับไม่รอดครับงานนี้ อะไรเอ่ยน่าจะเป็นอีสกหรือเปล่า ไม่รอดครับมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วแต้มแรกครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไร
ปลาอะไรครับไม่ยอมครับลุงหนานครับไม่ยอมครับบอกแล้วครับ
เล่นก่อนฮะเล่นก่อน
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะ แต้มแรกนะฮะอย่าให้หลุดนะฮะถ้าหลุดแล้วมันจะแก่นครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ตัวอะไรครับดั้นจังเลย ปลาในหรือเปล่า
ด้านนี้น่าจะเป็นยี่สก
โอ้ยนวลจาฮะนวลจานอจอฮะไซส์ประมาณ4 ขีด 3-4 ขีดนะไม่ใหญ่นะเพื่อนนะแต่มันกินแรงครับ นอจอนอจอ
นะจ๊ะ
นอจอนะจ๊ะ
น้อย
มาแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรกแหกหมาน ไม่ใหญ่นะ แต่มันกินแรงนะกินแรงมาก นอจอ